สวัสดีค่ะ น้ำปั่น ชาแนลค่ะ วันนี้น้ำปั่นตื่นสายนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ไปทำงานสาย รีบมากเลย แล้วก็เจอบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศแบบฝนตกแฉะ ว้าว นี่คือบรรยากาศของช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เห็นใบไม้ร่วงไหมคะ ต้นไม้ริมทางแถวนี้นะคะ ใบไม้ร่วงเกือบจะหมดแล้วนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ น้ำปั่นได้บอกกับเพื่อนๆไว้ว่า ไม่เกิน 2-3 อาทิตย์นะคะ อันนี้ยังไม่ถึง 2 อาทิตย์เต็มนะคะ ใบไม้ก็จะร่วงหมดแล้วนะคะ ก็เห็นแล้วนะคะ อีกไม่เกินอาทิตย์กว่านะคะ รับรองว่าใบไม้หมดแน่ๆเลยนะคะ เราจะไม่ได้เห็นใบไม้สีทองสีเหลืองอีกแล้วนะคะ เราก็จะเห็นแต่ก้านกิ่งก้านของต้นไม้ใบหญ้าเหล่านี้นะคะ ก็อากาศในช่วงนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงมากนะคะ จะไม่เหมือนปีที่แล้วๆผ่านมานะคะ จะไม่เหมือนปีที่ผ่านมานะคะ ก็พูดผิดพูดถูกไปแล้วนะคะ อันนี้ยังเห็นอยู่นะคะ เนี่ยยังเห็นสีเหลืองอยู่ แต่ถ้าวันไหนที่ลมมานะคะ วันนั้นแหละนะคะ ก็นะคะ ไปแน่ๆเลยใบไม้เหล่านี้นะคะ ก็ตามสภาพภูมิอากาศ ตามสภาพของเขานะคะ ใบไม้ร่วงก็คือร่วง ฤดูใบไม้ร่วงก็คือนะคะ ย่างเข้าหนาวจริงๆแล้วนะคะ วันนี้อากาศของเราก็อยู่ที่ 7 องศานะคะ 9 โมง 40 นะคะ 9 โมงเช้า 40 นะคะ อากาศก็ยังเย็นขนาดนี้อยู่นะคะ อากาศเย็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็รอแต่ว่าวันไหนที่จะหนาว วันไหนที่หิมะจะลง ไม่แน่นะคะ ปีนี้อาจจะลงโดยที่เราไม่คาดคิดก็ได้ ปีที่แล้วหิมะตกประมาณอาทิตย์กว่า 2 อาทิตย์เองนะคะ แล้วก็หิมะไม่ได้ติดนานให้เราได้เห็นให้เราได้เล่นนะคะ หิมะตกลงมาแล้วก็ละลายไปนะคะ ในไม่นานนะคะ ก็นี่แหละคือสภาพภูมิอากาศของฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ในเยอรมัน ช่วงทางตอนเหนือของเยอรมันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็ขับรถด้วยใจจดจ่อ เพราะว่าใกล้จะถึงเวลาทำงานแล้ว โอ้โห นาฬิกาปลุกก็ไม่ตื่นนะคะ ก็นอนแบบ เขาบอกว่านอนแล้ว แบบนอนหลับไม่สนิทตั้งแต่แรกๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นอาการแบบนี้นะคะ เป็นมาหลายวันแล้วด้วยนะคะ นอนดึกตื่นสาย แล้วก็ถ้าเกินเวลานอนแล้ว เวลาลงไปนอนจริงๆ ก็จะไม่หลับนะคะ แล้วก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ต้องพยายามปรับตัวอีกนิดนึงนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยปกติในร่างกายเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเป็นกับที่เราแบบนอนดึกชินแล้วก็พอถึงเวลานอนจริงๆ ก็นอนไม่หลับประมาณนั้น พอจะหลับจริงๆ ก็ใกล้จะตื่นแล้ว ถึงเวลาจะต้องไปทำงานแล้วประมาณนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติของผู้หญิงวัยกำลังเจริญเติบโตนะคะ เอาวัยเจริญเติบโตนะคะ ไม่ใช่วัยกำลังจะแก่นะคะ วัยเจริญเติบโตแล้วกันนะคะ ขำๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า สนุกๆ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักนะคะ ฝนตกหนักนะคะ บรรยากาศก็จะอึมครึมนิดนึงนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปนี้มาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้ำปั่น ชาแนลด้วยนะคะ สำหรับบรรยากาศในวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตบรรยากาศในแต่ละวันให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันด้วย รับชมกันด้วยในช่วงนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ฝากเป็นกำลังใจด้วย บ๊ายบาย